จตุพรพูดถึงเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษ พรรคใดชนะจะได้เปรียบในพื้นที่อื่นในภาคอีสาน นายจตุพร พรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน กล่าวว่า พรรคเพื่อไทยอยู่ในสภาพอึดอัดทางการเมือง การเลือกตั้งซ่อมเขต 5 ศรีสะเกษ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 28 กันยายนนี้ จะเป็นดัชนีชี้วัดทางการเมือง ไปถึงเลือกตั้งใหญ่หลังมีการยุบสภาไม่เกิน 4 เดือน สนามเลือกตั้งนี้จึงเป็นสนามจริง เพราะจำนวนสสของพรรคเพื่อไทยอยู่ในภาคอีสานมากที่สุด การเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษครั้งนี้สู้กันยิบตาฟาดกันเต็มที่ระหว่างพรรคเพื่อไทยเจ้าของพื้นที่เดิม กับพรรคภูมิใจไทย ที่เข้าแข่งขันชิงชัย ผลแพ้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นผลพวงถึงการเลือกตั้งใหญ่ ว่าสสอีสานในเขตอื่นๆ จะตัดสินใจย้ายพรรคกันหรือไม่ ปัจจัยความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา คุกรุ่นได้ตลอดเวลา จะเป็นเครื่องชี้วัดความนิยมทางการเมืองของสสอีสานได้อย่างยิ่ง ศรีสะเกษเป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทย แต่สสจังหวัดนี้ประมาณ 2-3 คน ได้ถอยหนีจากพรรคเพื่อไทยแล้ว การเลือกตั้งนี้เป็นประตูสู่การเลือกตั้งสนามใหญ่ทั่วประเทศ จึงเป็นสนามเดิมพันสกัดสสไหลออกจากพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคใดชนะจะนำไปสู่การได้เปรียบในพื้นที่อื่นในภาคอีสานค่อนข้างมาก